ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาดูวิธีการทำคอหลังนะคะ วิธีการทำคอหลังเราก็ทำเหมือนคอหน้าเลย เพียงแต่ว่าเราจะต่อตรงๆขึ้นมา ถามว่าไอ้จะต่อตรงๆขึ้นมาเนี่ยจำนวนดอกเท่าไหร่ให้เรามาดูคอหน้านะคะ ว่าเนี่ยจำนวนดอกของคอหน้าอยู่ที่เท่าไหร่ สำหรับของครูครูจะยกตัวอย่างของครูนะว่าจำนวนดอกของครูคอหน้าอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอยู่ที่หกฉะนั้นว่าคอหลังครูก็ต่อขึ้นมาหก นะคะ ต่อขึ้นมาแบบนี้เลยหก เพื่อที่เวลาเรามาเชื่อมกันเนี่ยมันจะเชื่อมต่อกันได้พอดี นะคะ เวลาเราเชื่อมเราก็จะเชื่อมอย่างนี้ มันก็จะเชื่อมต่อกันได้พอดี ครูจะไม่ทำคอหลังให้ดูนะ เพราะว่าคอหลังก็แค่ต่อตรงๆมานะคะ ไม่มีไม่มีลดไม่มีอะไรก็จะต่อตรงๆมาแบบนี้ ขั้นตอนต่อมานะคะ จะเป็นการเชื่อม เชื่อมสองชิ้นนี้เข้าด้วยกัน โดยที่ใช้ลายนี้นะคะ ลายที่เป็นตัวที่เราเพิ่มขึ้นมาเนี่ย เราจะเชื่อมแบบนี้ เรามาเชื่อมกันเลย เราก็จะจับสองชิ้น ชิ้นหน้าชิ้นหลังนี้มาประกบกัน นะคะ อันนี้มันก็จะเท่ากันอยู่แล้ว เพราะเรานับเนาะ เราจะประกบด้วยเริ่มต้นที่โซ่หนึ่ง แทงมานี้ มานี้กัน จับให้มันถนัดถนัด โซ่อีกหนึ่ง พอหนึ่งคอลงนี้ นับหนึ่ง นับสอง นับ สาม โซ่หนึ่ง ย้ายมาตรงนี้ โซ่หนึ่ง ย้ายกลับมาที่เดิม แต่ทำพอหนึ่งคอสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม โซ่หนึ่ง หันกลับมานี้ เราก็จะทำสลับไปสลับมาแบบนี้นะคะ อันนี้คือวิธีการเชื่อมช่วงบ่า โซ่หนึ่งหันกลับมานี่ โซ่หนึ่ง อันนี้ก็ลง หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง โซ่หนึ่ง เก็บตรงนี้ ลักษณะของงานเชื่อมก็จะเป็นแบบนี้ ก็เป็นอันเรียบร้อย ขั้นตอนต่อมานะคะ จะเป็นการเชื่อมด้านข้างเข้าด้วยกันโดยวิธีถักดอกนะคะ เราก็จะถักดอก เราก็จะถักดอกให้ได้หนึ่ง สอง สาม อยู่แถวที่สามตรงนี้นะ นะคะ อีกแถวหนึ่งเรายังไม่ถัก เราจะถักดอกให้ได้หนึ่ง สอง สาม สามแถว แถวที่สี่เราก็จะขึ้นต้นด้วยโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พอหนึ่งคอลงนี่ เราจะทำแค่ ข้างเดียวนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วเราก็หยิบไอ้ตัวที่เราจะเชื่อมต่อกันมาเนี่ย นะคะ หยิบด้านนี้ ด้านไหนก็ได้ หยิบด้านนี้นะคะ หยิบด้านนี้ดีกว่า เราจะต่อจากด้านล่างขึ้นไปนะคะ เราจะเชื่อมจากด้านล่างขึ้นไป ลักษณะของการเชื่อมดอกก็จะเป็นการเชื่อมปกติ โซ่หนึ่ง มานี่ อันนี้เราถักข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็มานี่ โซ่หนึ่ง แล้วก็ลง พอหนึ่งคออีกสามครั้ง อ่าลักษณะของงานที่เชื่อมก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็จะเชื่อมด้านนี้ละนะคะ คราวนี้ตรงด้านนี้ ด้านนี้เราไม่ได้เชื่อมนะ เราก็จะถักปกติ หนึ่ง สอง สาม คราวนี้พอมาถึงดอกนี้นะคะ พอมาถึงดอกนี้เราก็จะต้องเชื่อมด้านนี้ เราทำแค่ครึ่งดอกนะ แล้วเราโซ่หนึ่ง ครึ่งดอกแล้วก็โซ่หนึ่ง มาเชื่อมนี้ นะคะโซ่หนึ่ง กลับมาทำตรงนี้ โซ่หนึ่ง กลับมานี่ แล้วก็โซ่หนึ่ง หันกลับมานี้ โซ่หนึ่ง แล้วก็มาลงนี้ โซ่สาม กลับมาทำด้านที่ไม่สมบูรณ์ให้สมบูรณ์ เรามาดูลักษณะการเชื่อมนะคะ ลักษณะการเชื่อมก็จะเป็นแบบนี้ อืม แบบนี้ นะคะ อันนี้คือเชื่อมด้านข้าง เราก็จะเชื่อมแบบนี้ขึ้นมานะคะ เราก็จะเชื่อมแบบนี้ขึ้นมา จนถึงรอบวงแขนของเราที่เราทำเครื่องหมายไว้ เราดูก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะต่อเราต้องดูก่อนว่ารอบวงแขนของเราเท่าไหร่นะ ว่าเราจะต่อขึ้นมากี่ดอก นะคะ เราก็จะต่อแบบที่ครูสอนเมื่อกี้ขึ้นมาให้ได้เท่า เอ่อ ให้ตรงเนี้ยเหลือเท่ารอบวงแขนของเรา ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับการต่อด้านข้าง เรามาดูขั้นตอนต่อมานะคะ ขั้นตอนต่อมาจะเป็นการเก็บรอบคอ นะคะ เราจะเก็บรอบคอให้มันกระชับขึ้นก่อนแถวหนึ่ง เราก็จะมาเริ่มจากคอหลังนี่นะคะ ตรงนี้ช่วงนี้ เราก็จะเก็บโดยวิธี คอทอนะคะ คือแทงลงไป พันขึ้นมา แล้วก็พันออกไป เราจะเก็บโดยวิธีนี้ เพื่อให้รอบคอมันกระชับขึ้น การลงนี้เราก็ดูตามความเหมาะสมนะคะ อย่างอันเนี้ยขาหนึ่งเนี่ยมันจะหนึ่งหลักเนี่ยที่เป็นหลักเนี่ยเราก็ลงอย่างละครั้ง อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นมาตรฐานอยู่แล้วเนาะ ถ้าสมมติว่าเราจะไม่ทำให้มันย้วยเราก็ลงหนึ่ง ตรงนี้เราก็ดูนะคะว่าโซ่สามแล้วก็สมควรที่จะลงสามใช่ไหม อันนี้ก็ลงไปที่หลักมัน อย่างละหนึ่ง เราดูเอานะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ คือทำไม่ให้มันย้วยหรือว่าไม่ให้มันย่นจนเกินไป เราจะเก็บอย่างนี้ มองเห็นไหม เราจะเก็บแบบนี้นะคะหนึ่งรอบ เรามาดูนะคะหลังจากที่เราถักนะคะไปแถวหนึ่งแล้ว เราจะถักไม่ให้มัน คือจะถักเก็บรอบคอนะคะให้มันกระชับขึ้นอย่างที่ครูสอนไปแล้วเราจะทำไปให้ได้แถวหนึ่งก่อนลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะมันก็จะกระชับขึ้น คราวนี้ขั้นตอนต่อมาเราก็จะทำระบายหวานๆแต่เสื้อตัวนี้เราไม่ได้ทำระบายรอบคอทั้งหมดนะคะเราจะทำเฉพาะช่วง หน้าอกตรงนี้ นะคะช่วงคอหน้าตรงนี้ เราก็จะเริ่มจากที่ ช่วงไหล่ นะคะเราจะเริ่มจากช่วงไหล่มา